ไมแฟนมันนี่ ไมแฟนมันนี่ คลิปนี้ไม่ให้ดูถึงอายุ สิบแปด ปีมีผู้ปกครองแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่อง My Family นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะโชว์แมปให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปด้วยกันเลย รอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเป็นแนวนอนก่อนนะคะ เราไปเล่นกันเลยก่อนขึ้นบันไดบันไดก่อน ไอผู้หญิงห่มฟูมาได้ยังไงนี่ มึงมารู้ทางได้ยังไง เดี๋ยวเราตามผู้หญิงผมสีทองไปกัน อ้ายยังไงเอ้ย ไปให้รอดไปให้รอด ถึงแล้วนะคะ ไปเล่นกันอ่าอ่าอ่าตามเพื่อนไป ไม่เห็นเพื่อน ไม่เห็นเพื่อนอ้าอย่าได้อย่าได้ อ้าอย่าห้ามมาห้ามเข้ามาห้ามมา โอ้ยเลยอ้าห้ามมาห้ามมาฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเสร็จแล้วรอดรอดรอดโอ้เออทำไมมันหัวใหญ่อะ เห็นป้ายมานี่ ไม่มีป้ายด้วยเหรอ ดูแล้ว เออเพื่อนได้ไปอะอะเพื่อนไม่ไปเพื่อนมาขึ้นมาเลย โอ้มีป้ายให้เราไปทางนั้น ไปไปตามเพื่อนไป โอ้ยเจอเดี๋ยวโดนสักอีก อ้าวมีหัวสามหัวแล้วมันนะอ้าเพื่อนทำรอดไหมเพื่อนรอดไหม เราตามเพื่อนไปเราทำเพื่อนตามเพื่อนทำตามเพื่อนเลย อะวายแอะ ตายเลย มาเกิดใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่จะได้ไหมวันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อรอดแล้ว วะเธอเย้ถึงด่านที่สองเก็บเหรียญ ได้เงินมาแค่สิบบาทแค่นี้เราไปได้ ต่อ ที่สองกันจ้า มา มาเล่นกันว่ามันสนุกไหม ไปไปไป เพราะ ไม่รู้เหมือนกันแหละเนาะ อ่ะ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  เอ้ยเพื่อนไปประตูนี้เราไปกัน เอ้ยเจอเฉยเลย เอ้ยเจอเฉยเลย เจอเฉยดูเรื่อยๆรอ อ้าฉันตาย เราไปเล่นใหม่ค่ะ วันนี้จะได้เล่นจะผ่านไหมเนี่ย ไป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  อายฉันตายแล้ว โอโอเคโอเคเราไปกัน โอ้ยเกือบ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 อ้าใช่ไหมเปิดประตูอ้าจะตายแล้วแบตฉันจะหมดแล้ว เอาเล่นใหม่เล่นใหม่ เล่นใหม่ดีกว่า จะเล่นเล่นดี เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตามเพื่อนไปก่อนตามเพื่อนตาม เจออีกแล้วเหรอเพื่อนเพื่อนเจออีกแล้วเจอกันอีกแล้วอ้าอย่าเกือบรอดเกือบรอด เกือบรอด แอะตายอีกแล้วช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย เออเกิดไป อ่ะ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  อ่ะ เขาไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้ มามามาอ้าย อ่าตู้ประตูให้เปิดด้วยเกิดใหม่กันใหม่เลย เอิ่มคิดก่อนโอเคประตูบานนี้ก็น่าจะใช่ โอเคดูก่อน มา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 โอ้เราไป ทุกคนยังไม่เล่นเนาะสันหนึ่งเนี่ย เนี่ย โอเค เราไปเล่นต่อหน่อยสิ ขอดูล้อว่ามีเราไหมอ่ะ เออไปละ สำหรับผู้ชนะ ผู้ชนะงั้นเหรอ มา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 เลย ไม่มีหน้าฉันเลย ไม่มีหน้าฉันเลยเนี่ย สำหรับผู้แพ้เหรอ ไม่มีหน้ากูซะด้วย เล่น เล่นแบบนี้ไหมอ่ะ ลองเล่นนี้ดิ อ้าว เขายังไม่ได้สร้างเหรอ เดี๋ยวเราไปเล่นแบบอื่นดีกว่า อีกชั้นสองไปเล่นกัน โห หน้าตาจะเป็นแบบนี้ด้วย เจ๋ง แล้วมีผู้เล่นไหม มีใครบ้าง มีใครบ้าง อ้าว มีกูคนเดียว ออกเลยจ้า ออกเกม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Goodbye I see you again.